นิวเป็นไงบ้างวะเพื่อน เป็นไงบ้างวะเพื่อน
ก็ปกติดี
<laughs> ปกติดี ปกติดีนี่ แม่งอย่างว่างเลยเหี้ยง่วงก็ง่วง เราต้องมานั่งรอคนตัดผมใช่ไหม โคตรเมื่อย เพื่อนทำอะไรวะเพื่อน
ก็นั่งดูกูไปเรื่อยๆ มึงถ่าย
ซูมดูแม่งดูเหี้ยวะ
ดูเฮียอะไรวะ สัตว์
คือ
บากูเล็กเสือกอะไร
เมื่อกี้กูซูมดูเห็นอะไรไหมไม่เห็นอะไรปะกูเห็นซองดูริโชสไอ้เหี้ย
เฮียอะไรวะ
ขณะนี้เวลา บ่าย 2:05 เรามาในกี่โมงนะ
11 เอ้ย10 โมง
10 โมงกว่าๆพวกกูได้กลับกันตอนเกือบบ่าย 2กันแล้ว
นี่ก็บ่าย 2แล้วนะเพื่อน
เออ ถ้าไปตอนดูเฮียคิดเลยตอนเราอยู่ครูอีกคนนึงอะไอ้ที่กว่าจะได้กลับอะไรบ่าย 3ไม่สัก
วันนี้ก็น่าจะบ่าย 3แล้ว
ไม่แต่อันนึงคือแบบ บ่าย 3เกือบ4 โมงอะคิดดูดิเอกสารเด็กก็หายนู่นก็หายตัวครูก็หายหายไปชั่วโมงกว่า มึงก็จำได้ เอาวะอีกแค่ปีเดียวเว้ยเราก็จะมีครูเราก็หล่อเท่แล้วเพื่อนเราก็มียศละ
กูไม่สนเรื่องยศ
เฮ้ยผมมึงได้เป็นใครอีนุแล้วนะเว้ย มัดใครวันนี้มาตาคีเป็นมาแล้ววะ